ครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่านยินดีเข้าสู่ เลขเด็ดหนึ่งหนึ่งหกอีกแล้วครับท่าน คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางที่แบ่งปันมาอย่างเร็วทันใจด้วย ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ครับท่าน ก็ เป็นแนวทาง สิบหก กันยา ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วย เราไป ชมกันอีกแล้วครับท่านผู้ชมที่น่ารัก เจ้านี้ก็ฝากมา คู่ล่าง ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง สาม สาม หก หก เจ้านี้ก็ฝากมาสี่คู่ เป็นแนวทาง คู่สองตัวล่าง ต่อมาเลยเจ้านี้ก็ ฤทธิ์นะฝากมาสี่ตัวล่าง ห้าเจ็ดแปดเก้า ห้าเจ็ดแปดเก้า อดีตที่แล้วแปดศูนย์หนึ่งสอง ในท่านใหม่นี้ก็ฝากมา ห้าเจ็ด แปดเก้า ต่อมาเลยใบนี้ครับท่าน ฟันธง ฝากมาหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้า เก้าศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์แปดคู่ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ด ศูนย์แปดหนึ่งแปด ต่อไปครับต่อมาเจ้านี้มะลิ เจ้ามะลิก็ฝากมาศูนย์สามแปด หนึ่งสามเจ็ดศูนย์สามเก้าสี่หนึ่งเก้าสี่หนึ่งแปดสองสามเก้าห้าหนึ่งเก้า ห้าหนึ่งแปดหกหนึ่งเก้าสี่สามเก้าเจ็ดสามแปด ศูนย์หนึ่งเจ็ดเจ็ดสามเจ็ดศูนย์หนึ่งเก้าสองหนึ่งเจ็ด ต่อมาเลยเจ้านี้ครับท่าน ก็เป็นแนวทาง เก่าที่แล้วนะอดีตที่แล้วเนาะ เจ้ามาลิกับเจ้าคนโคราช และก็อีกเจ้าหนึ่งรวมชุดสามตัว สรุปแล้วผ่าน ฝากมาสี่แปดเจ็ดผลคือสี่เจ็ดแปด แนวทางใหม่นี้ครับรวมตัว ชุดสามตัว ต่อแปดห้าเจ็ดแปดหกเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดแปดแปดเจ็ด แปดห้าแปดแปดหกแปดแปดเจ็ดแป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 ด แปดห้าเก้าแปดหกเก้าแปดเจ็ดเก้าแปดแปดเก้า ต่อมาเลยเจ้านี้ครับท่านก็เป็นแนวทาง สามตัว วิ่งบนนะเก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่ง อดีตที่แล้วสามสี่ห้าพันสี่ แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาเก้าศูนย์หนึ่ง ฝากมาสามตัวเป็นแนวทาง ต่อมาครับใบนี้ ฝากมา ห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ด ก็เป็นแนวทาง บนนะห้าหกเจ็ดอดีตที่แล้วหกเจ็ดแปด อดีตที่แล้วก็ผ่านเจ็ดผ่านแปด แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาห้าหกเจ็ด ต่อมาเลยเจ้านี้ครับท่านลานนา เจ้าลานนาก็ฝากมาตาราง หนึ่งแปด ศูนย์ห้าเจ็ดเก้า หนึ่งแปดศูนย์ห้า เจ็ดเก้านะ ฝากมาหกตัว ต่อไปครับต่อมาเจ้านี้เลยเด่นบน ฝากมาสามตัวเดียว ฝากมาสามตัวเดียว อดีตที่แล้วก็ฝากมาเจ็ด แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา สาม ต่อไปครับต่อมาเจ้านี้ เจ้านี้ก็เป็นแนวทางราง ฝากมา แต้มสิบหน่วยบน ฝากมาแต้มสิบหน่วยบน ฝากมาแต้มหกแต้มสาม แต้มหนึ่ง แต้มสี่ แต้มเก้าแต้มแปด มาต่อการเจ้านี้เลย ยายแมลงปองนะ เจ้านี้ ฝากมาในทางดับหลักร้อยนะ ฝากมาดับหนึ่ง ฝากมาดับหนึ่งตัวเดียว อดีตที่แล้วก็ฝากมาดับหก แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาดับหนึ่ง ไปต่อกันเลยเจ้านี้ ดับสองนอล่าง ดับสิบหน่วยล่าง ฝากมาดับห้าตัวเดียว ฝากมาดับห้าตัวเดียว ห้าเป็นอดีตที่แล้วนะ ฝากมาดับหนึ่งนะ ดับหนึ่งตัวเดียว อดีตที่แล้วดับห้า แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาดับหนึ่ง ต่อมาเลยเจ้านี้ ก็เป็นแนวทางของนานลองฝากมา ชุดสามตัวด้วยเต็มเจ็ด การเต็มเก้าเต็มศูนย์ ฝากมาชุดแปดสี่ห้าเก้าสองหก ศูนย์สองห้า แปดสี่ห้าเก้าสองหกศูนย์สองห้า ใบนี้ครับฝากมาแนวทางสามตัวกับสองตัวสี่ห้าหนึ่งสี่ห้าสอง เก้าห้าหนึ่งเก้าห้าสอง ห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่ง ห้าสอง หกเก้าหกศูนย์ หกหนึ่งหกสอง ต่อไปครับต่อมาเจ้านี้ พ่อน้องมินนะพ่อน้องมินก็ฝากมา สามตัวตรงตด คลิปหน้าจอได้นะท่านฝากมาหลายชุด เจ็ดสองสี่เจ็ดสองห้าเจ็ดสองหกเจ็ดสองเจ็ด เจ็ดสองแปดเจ็ดสองเก้าเจ็ดสามห้าเจ็ดสามหก สาม เจ็ดสามเจ็ดเจ็ดสามเก้าเจ็ดสี่สี่เจ็ดสี่ห้า เก็บหน้าจอได้ต่อมาเลยเจ้านี้จอย จอยฝากมาชุดสามตัวสองเจ็ดเก้าสองแปดเก้า สามเจ็ดเก้าสี่เจ็ดเก้าแปดเจ็ดสองแปดเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเก้าเนาะ จอยก็ฝากมาชุดสามตัวเจ็ดชุด ฝากมาเป็นแนวทางอีกด้วย ต่อไปเลยเจ้านี้ครับท่าน หมูน้อย ฝากมาแนวทาง คู่โต๊ด คู่โต๊ดสองตัว หนึ่งศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์ หนึ่งสองสามสองห้าสองหกสองเจ็ดสอง หนึ่งสี่สามสี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่ หนึ่งแปดสามแปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปด หนึ่งเก้าสามเก้าห้าเก้าหกเก้า ตามด้วยเจ็ดเก้า
ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือนะ ก็ขอบคุณอย่างแรงที่ติดตามเอ็กมินมาประจำ ทุกแนวทางก็ เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอขอบคุณท่านผู้ชม อย่างแรงเลยที่ติดตามเอ็กมินมาตลอด และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางด้วยครับท่านที่ แบ่งปันแนวทาง มาโดยตลอดด้วย คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่าน เราก็ไปเจอกันคลิปต่อไปครับผม